แถวนี้ละกัน หวังว่ามันจะแพ้ธาตุมังกรนะ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตัวนี้มันจะ เขาเรียกว่าโวยวายเพื่อใช้โจมตี เฮ้ยทำไมแมวเราใส่ชุดนั้น งาเปลี่ยนชุดตอนไหน ตัวนี้น่าจะไปต้องยิงพลุมั้ง น่าจะ easy easy ถึงจะไม่เคยเจอก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่มันไม่ใช่มังกรระดับ Elder Dragon นี่ไง อะไรวะเนี่ย มันสำรอกหรือเปล่าวะ สำรอกอาหารออกมา ต้องไปไหนต่อครับ ยาฮู ยี่ห้า ชึบ มันอยู่ไหนวะ มันไม่มีร่องรอยหิ่งห้อยเลย ฮัลโหล มันอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ร่องรอยรัวๆเลย อ่าฮะ อยู่แถวนี้นี่เอง เฮ้ย มาละ เอ้ยแต่นั่นร่องเอ่อซีโนเกอร์นั่นน่ะ ตีกันอยู่เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ได้จะมีเรื่องกับเอง หรือมันอยู่ข้างบนนี้ ไม่รู้ละหนีมาก่อน อยู่บนนี้เปล่า จุกรู ฮัลโหลโจโจ โอ้ยเมื่อไหร่จะหายแดงเนี่ยเออโอเค ไปหิ่งห้อยนำ
Many months later.
เอานี่ไง โอ้ยมาตอนแรกไม่เห็น ไอ้บราเอ้ย ตาเอ๋ อย่าเพิ่งโวยวาย อีกแซ่ เออเอา ไอ้ปี้ โอ้ยเสียโอกาสหมด มึงวางทีหลังก็ได้ให้มันล้มก่อนแล้วค่อยวาง แทนที่เราจะได้ตีมันตอนมันคว่ำแล้วก็ตามด้วยตอนมันติดกับดัก อันนี้มันก็ได้ตีแค่ตอนมันติดกับดักเฉยๆอ่ะ เอ้ย โอ้โหเป้งเลยเออโอเค วางได้ถูกจังหวะอันนี้ พ่นไฟได้ด้วยโอ้โห ดูทรงมันดูไม่ใช่ธาตุไฟเลยนะเนี่ย นึกว่าเป็นธาตุพิษเฉยๆ แสบตาหน่อยนะ เฮ้ยมันยังตาเหลืองอยู่เลย เดี๋ยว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  มันนี่แส เอาเอา เอาเราโวยวายแล้วโวยวายแล้วสายหัน เคยเรียนรอดอเปล่า เออหางหางหาง อย่าวางแถบอีกนะ อย่าพึ่งนะรอมันลุกก่อน ไปเลย skinhead ประไถ ไถหลับหลับด้วยก็ดีหลับได้ก็ดีหลับได้ก็ดี อือ เออ ปาดหำ อันแน่ลีลาลีลาดีนะ ลีลา hitbox มึงกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ปางติดไฟเลยอะ ขอคลี่เลยครับอ่ะไม่ติดอีก เอ้ยมีโวยวาย ดีแล้วเราใส่เอียปักเวลห้ามา ขอคลี่หน่อยครับผม ยี่ห้า เอ้ย วีนเก่งสะบัดเก่งสะบัดเก่งอย่าวางแถบนะเฮ้ยพี่ เออจิ้มตาจิ้มตาจิ้มตา ความรักมันเข้าตา ตายักษ์มาหาง ซึมเออเขาเรียกตีแบบแห้งๆไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยาในอาวุธ เอาเก็บอะไรมาวะ เออโดนจิ้งจกลุมกัด เออ เออ เออขาดเมื่อไรขาดเนี่ย เออนั่นแหละเออนั่นแหละนี่แหละเขาเรียกว่า perfect timing วางได้ถูกจังหวะมันก็จะเป็นจังซี่ละ เอ้าซิโนเกอร์วิ่งมาวิ่งมาโดนแถบเออหาขาดโอ้โหชุลมุนชุลเกมากครับเกิดเหตุการณ์มากมายในเวลาเดียวกัน ใจเย็นๆนะพี่ชาย เราพวกเดียวกัน หัวโอ้เดี๋ยวเริ่มวอไหม โอ้โหอัดหน้า จ้วงก่อนเลยอาศัยจังหวะชุลมุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวพี่ ผมไม่เกี่ยว อือ จังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา stamina หมดเวทเลย รีบๆหายเหนื่อยสิ โอ้ย ไอ้ อือกินยาซะเลย ยาใหญ่ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยเฮ้ยผิดจุดโถเอ้ยไม่ได้อยู่หัวเมื่อกี้เราอยู่ตัวมัน ตาแดงแล้ว ไม่เป็นไร พี่ซิน ขอยืมแรงร่วมแรงร่วมใจกันหน่อย เออ โป้งเหน่งกันไปเลย เฮ้อ เออเออเอาโดนช็อคแถบโอเคไม่เป็นไรมันจะได้ไม่มากวน ไถ skinhead โอ้ยโอ้ ปีกมันโคตรแข็ง เดี๋ยวพี่พวกเดียวกัน พวกเดียวกันใจเย็นๆ พวกเดียวกันพวกเดียวกัน พวก พวกเดียวกัน มามาเคลียร์เรื่องมึงกับกู ไอ้นกปาก น่ารำคาญนี่เนี่ย อ้วน โควิด ไม่ปิดปากโอ้ย มันจะกระทืบมันจะกะ โอ้เกือบ ใจเย็น มาละผ้าคลุมดิจิตอลกูมึงอ่ะ มาดิ ก็ครับดีมา ก็ครับดิมา ครับพวกอ่ะ ครับพวกโอ้ย ไอ้เป็ดดีดยาเอ้ย เอาโดดโผทำไม โอ้ยเอ้ยโอ้ย ไม่โดน ไม่ได้แดกขอขี่รอบหน่อยไม่ได้ โอ้ยไม่ได้แดกมันเหมือนกัน เออถ่ายรูปหน่อย วางแถบไปแล้วมาโดน มาโดนมาโดนมาโดน เอาวิ่งไปโน่นเฉยมานี่ กลับมาแน่ โวยวายอีก มาแน่โอ้ยเนาะ มาเล่นกับใครน่ะ คำ อ่ะได้สติยังได้สติยังได้ละมา เต็มปากเต็มคำโอ้ โดนอยู่นิดนึงวิ่งไปโดนแถบนี้ เอ้ยเรียนแบบท่าลาเทียนมานี่วะ อะไรอะไรอะไรโวยวายอะไรไม่ได้ผล ไม่ได้ผล มาโดนเออ เสร็จกูละมึง โวยวายหิวนะใช่ไหมฮะหิวนะใช่ไหมเอาไปแจกเออ ผ่านเบเกอร์รัวๆหูตาแตก เอ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเดี๋ยวอะไรโชกทำไมมันโชก ไม่ไว้ใจ อืออือ <coughs> โชกละอือดีนะกันไว้อยู่ อือกันได้โว้ย เอาแล้วเหรอ ถ้าพุ่ง ถ้าพุ่งแบบทิ้งตัวโคตรๆเลย
Six and a half hours later.
ค่อยๆย่องฮะ ค่อยๆย่องไปสับสวิตกิโยติน เปาะแปะเรียบร้อยประหารชีวิต เฮ้ยไม่ล่วงว่ะ โอ้ยแต่ตาแดง เอาไปแดกเอา เอื้อ กำลังจะง้างเลย โอ้ยเกือบโดน อืม ฮึดโหโย ลืมว่ามันบินได้อะเดี๋ยวบินขึ้นมาฉกเราปัญหาอีก เออโอ้ย เต็มหน้าเลยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าคลุมกันตาย ฮะโอ้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มา ขอขี่รอบหน่อยได้ไหม มา ไปไหนไปไหน หล่นมาก็ โยกตัวกลับ เกาหลังให้เกาหลังให้ เกาหลังให้ นี่รู้สึกสบายดี สบายตัวดีกระตุกเล็กน้อยแสดงออกถึงความฟิน มาโปะแป้งเย็นก่อนนอน เออลักษณะเป็นร้อนใน โอ้โหเป้งเลยโอ้โหเป้งโอ้โหวางแถบแล้วเพื่อน นั่นแหละดี เล็งก่อน หาเขาปาดเข้าไปที่ปากต่อยเข้าไปที่หน้าฟาดฟันเป้งอีกรอบชาร์จ ฟันไข่มันอ้าวหายกัน อือหือ อือหือ double ว่ะ เอาติดติดติด ติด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  เข้าหน้าไปดิ เอาง่วงเฉย จู่ๆก็ง่วง หัวคมๆไม่ต้องวางนาฬิกาปลุกปลุกเองเลยครับผมอือฮือ ไอ้ตามันเหลืองละ พอหูหายแล้วดูเท่ดิ พอมันมีไอ้หูพังผืดน่ะไม่ค่อยเท่เลย โวยวายอือ เอ้ยกันได้โว้ย เอื้อโอ้โหพุ่งมาจิกเฉย มามาเนี่ย ผ้าคลุมดิจิตอล ซีโนเกอร์ไม่กำลังมาอ้าว อ้าวกาเพกว่า จริงล่อยมันมาโดนแถบแล้วก็จับเลยก็ได้นะ มานี่ เอาจะหนีลูกเดียวเลยเว้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆโอเคพี่เขาไม่ได้มาหาเรื่องนะ ว่าแต่มันไปนอนไหนวะ เอามันไม่นอนเหรอ อะไรวะไม่ง่วงอะครับตาแข็ง ก็ไม่แปลกแม่งดีดขนาดนั้น หรือมันเป็นท่านอนมันวะ อ๋อมันนอนอย่างนี้ โอ้ยโกรนด้วย ตอนนอนก็น่ารักอยู่นะ นี่เนี่ย ปูที่นอน ปูที่นอนให้ กางมุ้ง เข้านอนสิจ้า กางให้แล้วน่ะอือ ส่งน้องเข้านอน เย่